ไอ้ต้องอีกอันเดียว
ไม่เห็นเดือเต่าเลยเหรอ
โอ้ตกเลย
ไม่บิ๊กมึงทำอะไรอะ
ใหญ่ด้วยไง
เนี่ย
ดูแบบนี้
เดี๋ยวดูพี่เนมดูพี่เนมเรา
ระเบิดอะไรวะ
เนมมันเล่นได้เหรอเนม
อุ้ยออกมายิงเลยโอ้โห โอ้ไม่โปก็โดนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูจะจ่ายแล้ว
โอ้โห
ยี่สิบไปละ
เออดีวางเลยวางเลย ยังไงเราก็ชนะ
โอ้ยเฮียหลัง
โปเวอร์
กูจะชนะโปรให้ดู
ค้างอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้
อ้าววางพอดีลงไปนู่น
กูวางก็พอ
ยิงนี่เอาหรอ
โป
เนี่ย
โปยังไงก็แพ้เรา นี่ เมื่อกี้แม่งกระโดดลงมายิงเลยอ่ะอย่างโหด
โปรมคิดว่าเก่าเหรอ
ใครปิดระเบิดไว้ไหม
มึงอ่ะไม่ต้องหวาน
ไปจ้ากระโดดไปกับกูมั้ง
นี่ไงจับแล้วไง
โอ้ยแก๊สพิษ แก๊สพิษใครวะไอ้วอมแก๊สพิษมึงปะ
ไปเลย
ต้องมาจากกลาง โอ้โหเอ้า
แล้วไข่ปลาแฟกมานะ
ตีฝั่งอ่ะ
ไปไป
อุ้ย เอ แกระดาวเลย เหลือตัว
เอาในห้องในห้องในห้องเจอเจอ
ลอง นั่นแหละตัวเมื่อกี้ที่
โอ้ สัตว์เลย
โอ้ สัตว์เนี่ย
โหยแม่งเพิ่งชนะเขาก็วันนี้
อัพฟอร์มัส
เอาเหลือสามตัวเห็นเราเลย
พี่เนมใช้โน้ตอ่ะ เฮ้ย
กลางมีนะเฟ้ย
โอ้โห
เขาว่าเก็บไปคนละตัวสองตัว
ไวกันมากเลย ไวสุด
<laughs>
ไวสัส
เนี่ยเขาว่าเล่นเร็ว
ยิงไงยิงเหี้ย
<laughs>
ไปเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าขว้างทางดิ
แฟนเว้ย
เฮ้ย เอาหมาทำไงไปเลย เอาเลย
ออกมาช่วย
อุ้ยเอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวสิ พี่ตัวเล็กเล่นอะไร
ตัวไหนวะ
ตกลงวางไหนวะ
ดี
โดแม่งอยู่เองกัน
เออเลย
เอ๊ะวางเอไปเอไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยพวกกูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็ว
ดวนดวนมีสปีดยิงล่อไว้
ยิงนี่
หวังกูแล้ว
เออ
เออสวย สวยสุด
ไม่ได้ยิงเลย
เป็นกูเลยยังไม่ได้ยิงเลย
ฝากเก็บขีดฟ้า
ดูยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะนั่งควันถังเลย
เฮ้ยยิงทางแกนะ
ไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว อ้าวไม่มีระเบิดเหรอวะ
กูแฮกรอเลยอะ
เฮ้ยเจอเจอโอ้ยในห้องห้องแล้ว
หูยข้างข้างริมริม
ห้องเออ่ะ
ยิงกูอะไร
กูห้องเออ่ะ
อย่ายิงกันไป
มาแล้วมอสมอสยิงมอส
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ ดูดู
สัตว์เลย
เอ้ยดูดูดู
เออ ดูดูดูปีดูปี
เฮ้ยวางเลยพี่เดฟ
อีกปีนึงอีก
เฮ้ยมันวางแล้วมันวางแล้วอีกที
พี่เนมอยู่นั่นแหละ กินในนะกินไอ้หม้อนั้นไปเลย
เอ้า
ข้างหลังพี่เนม
มาเอแล้ววะ
ระวังหลัง
เฮ้ยพี่เดฟอยู่อีกทีนึง
เฮ้ยให้ให้เขา
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะ
ไปดิไปวิ่งเลยมึงจะซูมมองไปอ่ะวิ่งเลยเทโบ
ไปเลย วิ่งวิ่งวิ่งต้น
โอ้ กระโดดกระโดดยิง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 
ยิกยิกซอยซอยซอย
ยิงล่อไว้ ยิงล่อไว้ดิโอ้
ยิง มาแล้วมาแล้ว
เออเออเออ
เอาดิเอาเอาดิโอ้
ไป เออ เออ
เอ้ยมีมีการมีการไปนั่งรอด้วย อ่าครับคลิป